สำหรับคันนี้ก็จะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G CVT Auto นะคะ รถปีคศ สองพันสิบสี่ จดปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองนะคะลูกค้าสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบีสมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีอีกแล้วเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะบีก็มีเจ้าตัว Toyota Yaris คันนี้เลยนะคะ มาแนะนำสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G CVT Auto นะคะ รถปีคศ สองพันสิบสี่ จดปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะบอกไว้เลยนะคะ ลูกค้าราคาขายเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับราคานี้จะได้อะไรบ้าง จะแถมอะไรบ้าง ออปชั่นภายนอกและภายในตัวรถเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลยนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้จะเป็นตัวท็อปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่ล้อเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ได้พร้อมล้อแม็กไปเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ราคานี้แถมล้อแม็กให้เลยนะคะ คันนี้จะเป็นแม็กแต่งซิ่งขอบ สิบห้า นะคะ ขนาดตัวยางอยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า นั่นเองนะคะ สำหรับกระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ คันนี้ก็จะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็คันนี้มือเปิดประตูนะคะ ก็จะเป็นตัวครอบชุบโครเมียมสีเงินแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันที่ด้านหลังตัวรถกันเลยนะคะ สำหรับด้านหลังตัวรถของเรานะคะ คันนี้ ก็จะมาพร้อมอ่าด้านหลังนะคะ ตัวนี้ที่เป็นเส้นสีส้มๆแบบนี้จะเป็นตัวเส้นไล่ฝ้านั่นเองนะคะ ลูกค้า คันนี้ก็คือเดิมโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังตัวรถกันเลยนะคะ สำหรับภายในด้านหลังตัวรถก็คือยังสวยมากๆนะคะ ลูกค้ายังใหม่มากๆสำหรับด้านท้ายตัวรถก็เปิดได้แบบนี้เลยนะคะ สามารถวางของสัมภาระได้เยอะแยะเลยนะคะสำหรับตัวด้านท้ายตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปชมที่ภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะ ไปเลยค่ะ มาถึงภายในตัวรถของเรานะคะสำหรับคันนี้ก็จะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ภายในส่วนตัวเบาะของเรานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำคาดด้ายสีแดงแบบนี้เลยทั้งคันนะคะ ลูกค้า ส่วนคอนโซลด้านหน้าก็จะมาด้วยโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็มาพร้อมถุงลมถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ตัวพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power ที่มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้ก็จะเป็นอ่า ตัวปุ่ม push start ด้วยนะคะ ตัวปุ่ม push start จะอยู่ฝั่งขวามือนะคะของ ข้างๆพวงมาลัยคนขับนะคะ เดี๋ยวบีลองสตาร์ทให้ชมกันเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า สำหรับคันนี้นะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาก็จะเป็นระบบปรับไฟฟ้า แล้วก็เป็นระบบพับไฟฟ้านะคะ คันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงของเขานะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อ ซี ดี เอ็ม พี สาม ได้ วิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม แล้วก็เสียบสาย อาร์ค ยู เอส บี ได้เลยนะคะสำหรับเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็มาต่อที่ระบบแอร์นะคะ คันนี้ระบบแอร์จะเป็นระบบแอร์ออโต้เป็นแอร์ เอ ซี นั่นเองนะคะ ลูกค้า เป็นแอร์ออโต้เลยนะคะ ส่วนระบบเกียร์นะคะ คันนี้ก็จะเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อตัวเกียร์อ่าออโต้นะคะ สำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยงามเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมที่ห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถกันต่อเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ มาถึงห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถของเรานะคะ ลูกค้า สำหรับห้องเครื่องของเรานะคะ ก็ยังสวยและใหม่และเดิมโรงงานมากๆเลยนะคะ เข้ามาชมห้องเครื่องใกล้ๆกันก่อนได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เครื่องสี่สูบสิบหกวาล์ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี แปดสิบหก แรงม้านั่นเองนะคะ สำหรับคันนี้ก็คือประหยัดน้ำมันในระดับหนึ่งเลยนะคะ ลูกค้า เครื่องยนต์ก็คือเดิมโรงงานมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่า ด้านข้างซ้ายขวานะคะ ก็คือเดิมโรงงานมากๆนะคะ ลูกค้า ส่วนฝากระโปรงนะคะ ก็ยังเดิมโรงงานมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวแผ่นกันความร้อนน่ะ หน้าห้องเครื่องนะคะ หรือว่าตัวฝากระโปรงก็ยังมีรอยเม็ด อาร์ คิว ซี อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสำหรับ Toyota Yaris ที่บีพาชมไปเมื่อสักครู่ สวยถูกใจลูกค้ากันบ้างไหมคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ย้ำนะคะ คันนี้จะเป็นตัวรุ่น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G CVT Auto นะคะ เป็นรถปีคศสองพันสิบสี่ จดปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะสำหรับคันนี้ราคาขายเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ราคานี้นะคะ ได้พร้อมล้อแม็กแต่งซิ่งสวยๆที่อยู่ในตัวรถไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลย ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเพียงแค่เดือนละ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้รถคันนี้ไว้ใช้งานนะคะ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ไว้ใช้งาน ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะโปรโมชั่นและของแถมที่บีมีให้นะคะ หนึ่ง ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ สอง ฟรีล้อแม็กแต่งซิ่งสวยๆที่อยู่ในตัวรถนี้ไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็สามนะคะ ออกได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้บีก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ